สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้มี Risara Channel พาเพื่อนๆมาไก่ยกครกนะ ไก่ยกครกระยองนะครับนะ ร้านเขาก็เปิด 10 โมงปิด 3 ทุ่มนะครับไก่ยกครกนะก็ จะอยู่ เส้น โรงเรียนสุนทรภู่นะครับเพื่อนๆ นะ อยู่ติด After ยำเลยนะ ไป เข้าไปดูข้างในกันดีกว่า
ไม่ใช่เดี๋ยวเอานั่น พี่ตั้ง อะไรเลยคืนนี่แล้ว
ไก่ย่าง
เนื้อไก่ เอ๊ะผมท่าไหนวะเนี่ย
เมนู
หญิงก็มีไม่หยิบให้
น่า
หางวัวหมด เอาไปเลย
เอานั้นออกไปก่อนแล้วเดี๋ยวผมหาก่อนสั่งนั้นไปก่อนเลย
เอาไหมอ่ะ
อ่อมไก่
พี่เฉินกินไหมออม
อ่อมเนื้อ
แซ่บเดียว
เลือกอ่ะ ผมกินได้หมดอ่ะ
ต้มแซ่บก็สั่งต้มแซ่บต้มแซ่บเนื้อ
แซ่บเดียว
เนี่ย
เปลี่ยนเป็นต้มแซ่บเนื้อ
ไม่ขมนะพี่บอกเขาด้วย
ไม่ขมนะ
เผลอไม่ได้นะเผลอขมไม่นะ
เออ
โหแล้วตำพวกนี้น่ากินมากเลย
อันนี้
ฮะ
เจ๊เขาฝากตุ๊กตานี้มาให้น้องกิตตั้งนานแล้วตั้งเป็นเดือนแล้วผมก็ลืมให้น้องกิตนะแม่งทวง
มันคืออะไร
ตุ๊กตาอะไรไม่รู้อ่ะไอ้ที่แบบเขาสะสมกันอ่ะ เออ อืม
ส้มตำปูปลาร้าน่ากินเลยนะเพื่อนนะ
ทำไม
ขนมจีน
โอ้ หลักพันจากที่
ช้อนมัน ต้ม
อืม
อันนี้
ไม่บอก
ก้อยเนื้อสุกไม่ขมขมมากไม่รู้ลองชิมดูก่อนดิไม่ได้บอกเขาด้วยใช่ป่ะ ไม่บอกว่า
เสียใจ
ไม่ตัดละ
ไม่เสียใจ
ไปลุย ต้มแซ่บเนื้อทีเด็ด ไปลุยลุย
นี่ทำงานนี้
ลืมสั่งซุปหน่อไม้ไปเนี่ย
เอาเปล่าเอาก็จะสั่งให้
อะไรวะ
เด็ดเลยนะเพื่อนบีชิมแล้วนะสุดยอด
เออไก่ที่มึงซื้อปีนี้
ปูปลาร้าก็นัวสุดๆปูปลาร้านัวมากนะเป็นไงลาบเนื้อเจ๊หมู เนี่ยเด็ดเลยเพื่อน
มันไม่ได้ลาบเนื้อมันก้อยเนื้อ
ร้านอะไรนะพี่เฉิน ไก่ยกครกไก่ยกครกไก่ยกครก เด็ดเด็ดนี่ก็เด็ดนะเนื้อนุ่มไม่เหนียว
สู้นี่ไม่ได้
เป็นไงเหลืองๆนี้พี่เฉิน
ไม่เหมือน
โอ้หวานเจี๊ยบ ไขมันดีกินเลย นะน่ากินเลยนะพี่นะดูสี นี่สั่งเพิ่มไปแล้วนะ นัวมากนัวนะ อร่อยเลยอ่ะ นี่ก็อร่อยอ่ะพี่เฉินอร่อยเลยอ่ะ เนื้อเขานุ่มมากเลย เนื้อว่าธัญรสเลยอ่ะ นี่คือ signature ของทางร้านเลยนะ ไก่ยกครก ตัว190กรัมด้วยนะ ถ้าครึ่งตัว110 บาทจัดตัวหนึ่งไปเลยดีกว่า คุ้มนะ ไปลุยต่อเลยเจ๊หมู
ให้พี่เฉิน
มาพี่เฉินนะครับแล้วก็ เสือโหยนะ
เล่น
อร่อยอร่อยอร่อยมากนะเพื่อนนะร้านนี้แนะนำ
อ่าเป็นไง
ไก่ยกครกนะ นี่เจ้าของร้านนะอยู่ข้างหลัง
พี่น้ำจิ้มขม
เหรอที่ทำขายแม่ง FPS แม่งเหลือคิว200
อิ่ม กลับได้นะครับนะ ไก่ยกครกนะครับสาขาระยองนะเพื่อนนะ
โจไม่ชอบมะยาว
ไปอย่างที่ฝากเพื่อนกดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจช่อง Risara Channel ด้วยนะครับสวัสดีครับ